เอเลี่ยนแฝงตัวในทำเนียบขาว รายล้อมประธานาธิบดีทรัมป์และประธานาธิบดีโอบามา ความลับสูงสุดที่นักวิจัยมนุษย์ต่างดาวพากันวิเคราะห์กันอย่างจริงจัง ก็คือสหรัฐอเมริกากำลังปกปิดชาวโลก รวมทั้งทำงานร่วมกับมนุษย์ต่างดาวบางสายพันธุ์ หรือแม้แต่อาจถูกควบคุมบงการโดยมนุษย์ต่างดาว เจ้าหน้าที่บางคนในทำเนียบขาวอาจไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา อาจเป็นเอเลี่ยนที่คอยควบคุมอยู่ เรื่องนี้ดูเหลือเชื่อเกินกว่าที่เราจะเชื่อว่ามันจะเป็นจริงไปได้ แต่คนในประเทศอเมริกาบางส่วนเขากลับเชื่อว่ามันเป็นไปได้ และเฝ้าจับตาดูความผิดปกติอย่างจริงจัง มีเรื่องเล่ากันวงในลึกๆว่าปัจจุบันนี้ทำเนียบขาวกำลังทำงานร่วมกันกับมนุษย์จากนอกโลกหลายสายพันธุ์ มนุษย์จากนอกโลกบางสายพันธุ์ที่มีลักษณะคล้ายกันกับมนุษย์บนโลกมาก หรือแม้กระทั่งบางทีมนุษย์ต่างดาวบางสายพันธุ์สามารถที่จะแปลงร่างให้ดูเป็นมนุษย์โลกก็มีความเป็นไปได้ มีคนตาดีพยายามสังเกตบุคคลต่างๆที่รายล้อมประธานาธิบดีและทำงานในทำเนียบขาว ตรงจุดนี้มีความพอเป็นไปได้ไหมว่าข่าวที่รั่วออกมานี้จะเป็นจริง มีหลายภาพหลายบุคคลที่มีลักษณะแปลกแตกต่างไปจากคนธรรมดาทั่วไป จากการสังเกตบางภาพมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่ทำงานให้กับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์คนหนึ่ง รูปร่างสูงใหญ่ เป็นฝรั่งผิวขาว มองเผินๆก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไป หากพิจารณาดูให้ดี มันดูไม่เหมือนกับคนปกติ ดูตามภาพบอดี้การ์ดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แทบไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนไหนที่ดูแปลก ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหน้าตาบุคลิก มุมปาก สีหน้า ความเป็นธรรมชาติของมนุษย์ปกติของเขาดูแปลกจริงๆ มีลักษณะท่าทางที่แปลกกว่าคนธรรมดาโดยทั่วไป มีคนสังเกตเห็นว่าชายคนที่ทำหน้าที่อารักขาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีบุคลิกและท่าทางที่ดูแปลกจริงๆ ในภาพเขาใช้มือซ้ายของเขาจับที่นิ้วก้อยขวาอยู่ตลอดเวลา มีผู้สังเกตว่าในตอนแรกเข้าใจว่าอาจจะเป็นมือปลอมหรือแขนปลอม ส่วนมือจริงอาจจะอยู่ในเสื้อนอกคอยจับอาวุธอยู่ แต่สุดท้ายแล้วเมื่อสังเกตดูภาพเคลื่อนไหวก็จะพบว่า มืออันนี้ของเขาขยับได้ และนิ้วก็สามารถขยับได้ จึงเชื่อว่าน่าจะเป็นมือจริง นิ้วจริง และนิ้วมือของเขาดูยาวกว่าคนปกติ และดูเหมือนว่าจะมองไม่เห็นข้อนิ้วมือที่ชัดเจน ที่นิ้วโป้งขวามันดูแปลกๆ และดูยาวอย่างผิดรูป และดูไม่เหมือนจะเป็นนิ้วโป้งด้วย ทั้งนี้สีหน้าของเขาก็ดูเฉยมาก ไม่เปลี่ยนตลอดเวลาของการเดิน เจ้าหน้าที่ท่านนี้เป็นคนที่สามารถนั่งด้านหลังประธานาธิบดีได้โดยตรง และอยู่ใกล้ชิดกับประธานาธิบดีที่สุด เข้าใจว่าคนนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยระดับหัวกะทิ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยท่านหนึ่งของประธานาธิบดีบารักโอบามา ในวันที่ประชุม American Israel Public Affairs Committee เมื่อปี สองพันสิบสอง ภาพนี้ถูกบันทึกได้ในระยะไกล แต่เมื่อลองซูมภาพเข้ามาใกล้จะพบว่าคนคนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ดูแปลก ดูจากด้านข้างของศีรษะเขา เมื่อดูจากลักษณะกะโหลกศีรษะแล้ว ดูไม่น่าจะเป็นคนธรรมดา ผู้สันทัดกรณีชาวฝรั่งเศสบอกว่า เป็นมนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์ที่เรียกว่า เลปทิเลียน มนุษย์ต่างดาวสายพันธุ์นี้มีตัวตนจริง ทำงานร่วมกันกับทำเนียบขาวและหน่วยข่าวกรองของสหรัฐ รวมทั้งทำงานในแอเรีย ห้าสิบเอ็ด ด้วย สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์นี้สามารถแปลงร่าง แปลงกายให้เป็นมนุษย์หรือสัตว์บนโลกได้ พวกเขามีถิ่นพำนักอาศัยอยู่ใต้พื้นพิภพ ในแถบเอเชียกลางและเอเชียใต้ หรือเรียกว่าเมืองบาดาลที่อยู่ใต้ดิน คนในแถบเอเชียก็ดูเหมือนจะรู้จักพวกเขามานานแล้ว โดยเรียกพวกเขาว่าเป็นนาคา รูปกายดั้งเดิมดูคล้ายกับงูหรือสัตว์เลื้อยคลาน ซึ่งปรากฏอยู่ในบันทึกของศาสนาในแถบเอเชีย โดยมีการอ้างอิงว่าอาศัยอยู่เป็นพันพันปี และมีตัวตนจริง มีตัวตนในศาสนาฮินดู ศาสนาพุทธ เป็นต้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถจะอธิบายหรือพิสูจน์ได้ว่า คือสิ่งมีชีวิตอะไรกันแน่ ที่บันทึกไว้ในคัมภีร์ จะอธิบายว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง อาศัยอยู่ใต้พื้นพิภพ มีทั้งเพศผู้และเพศเมีย มีฤทธิ์ที่คนธรรมดาทำไม่ได้ สามารถจำแลงร่างได้ แต่ทางของฝรั่งที่มีบันทึกไว้เป็นครั้งแรกก็คือฝรั่งทางประเทศเยอรมนี ชายคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในทีมงานของประธานาธิบดีโอบามาคนหนึ่ง มีลักษณะที่เรียกว่า Shape Shifting คือเปลี่ยนหรือค่อยๆกลายร่างเป็นอะไรบางอย่างที่ดูแปลกไป ก็คือเขาสันนิษฐานว่าชายคนนี้อาจจะไม่ใช่คนธรรมดา หรือเป็นอมนุษย์สายพันธุ์หนึ่งที่ทำงานร่วมกับทำเนียบขาว นอกจากนี้ยังมีอดีตประธานาธิบดีสหรัฐอีกหลายคนที่เกี่ยวข้องในฐานะที่รับรู้และปกปิดความลับเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาว รวมทั้งเกี่ยวข้องในฐานะที่ต้องการเปิดเผยข้อมูลลับนี้ให้กับสาธารณชน มีเรื่องที่น่าสนใจของอดีตประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ ในขณะที่เขากำลังหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีนั้น มีผู้ถามเขาว่า Will you tell the truth to American people about ยู เอฟ โอ ซึ่งเป็นคำถามที่ถูกถามตอนที่เขาเดินสายหาเสียง ซึ่งแปลว่าเขาจะบอกความจริงเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ ไหม ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ตอบทันทีโดยไม่ลังเลว่า Yes I will ผมจะแสดงทุกอย่างที่รู้ ซึ่งภายหลังในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด ที่เขาได้รับเลือกตั้งให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดี จิมมี่คาร์เตอร์ออกคำสั่งให้หน่วยข่าวกรองกลาง ซี ไอ เอ เปิดเผยความลับเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ และมนุษย์ต่างดาว สิ่งที่เขาได้รับจากหน่วยข่าวกรองกลางก็คือถูกตอบปฏิเสธไปทันที แต่ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ก็ลองใช้วิธีอื่น ในการหาคำตอบ ก็คือเรียกผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองกลางแห่งชาติไปพบ ซึ่งในขณะนั้นก็คือจอร์จบูช และภายหลังจอร์จบูชก็ได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีเช่นเดียวกัน ในสมัยนั้นจิมมี่คาร์เตอร์ได้ถามบูชอย่างตรงไปตรงมาว่า Mister Director can you tell me what ซี ไอ เอ know about ยู เอฟ โอ คุณผู้อำนวยการคุณจะบอกผมได้ไหมเกี่ยวกับเรื่องของ ยู เอฟ โอ ที่ทางหน่วยข่าวกรองกลางชาติรู้ทั้งหมด ท่านผู้อำนวยการท่านนี้ซึ่งไม่คิดว่าประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งจะเป็นเพียงรถโดยสาร คำตอบที่ท่านผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางท่านนี้ จอร์จบูชตอบกลับไปถึงกับทำให้ประธานาธิบดีถึงกับอึ้งทีเดียว โดยเขาตอบว่า Mister President Elected you have no need to know ซึ่งแปลได้ว่าท่านประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนครับ ท่านไม่มีความจำเป็นต้องทราบเรื่องนี้ เพราะผมจะไม่บอก และคงไม่อนุญาตให้ท่านพูดเรื่องนี้ที่ไหนด้วย คำพูดดังกล่าวทำให้ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ถึงกับอึ้ง นับว่าจอร์จบูชกล้ามากๆ ผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางแห่งชาติ ซึ่งโดยตำแหน่งแล้วก็เล็กกว่าประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนค่อนข้างมาก จอร์จบูชกล่าวว่า The ยู เอฟ โอ secret is higher level of top secret than you even though you commander in chief ความลับสูงสุดเกี่ยวกับ ยู เอฟ โอ เป็นความลับระดับสูงสุดที่แม้แต่ท่านที่มีฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาก็ไม่สามารถที่จะสั่งให้เปิดเผยได้ และสุดท้ายท่านผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางแห่งชาติก็เป็นฝ่ายชนะ เพราะว่าผู้อำนวยการหน่วยข่าวกรองกลางก็ยังคงดำรงตำแหน่งต่อไป ส่วนจิมมี่คาร์เตอร์ก็กลับลำ ก้มหน้าก้มตาออกมาปฏิเสธกับสาธารณชนที่เขาไปสัญญาอย่างดิบดีเอาไว้ตอนที่เลือกตั้ง โดยบอกว่าเรื่องนี้คงไม่สามารถเปิดเผยได้ เพราะเป็นความลับชั้นสุดยอดของชาติ และหลังจากนั้นจิมมี่คาร์เตอร์ก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้อีกเลย จากการสืบค้นพบว่าจอร์จ บุชภายหลังได้เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐ ตามข่าวแล้วเขารู้เรื่องนี้เป็นอย่างดี เป็นถึงผู้อำนวยการ ซี ไอ เอ และเป็นไปได้ว่าจะเป็นหนึ่งในสมาชิก เอ็ม เจ ทเวล ที่ถูกก่อตั้งขึ้นเพื่อดูแลเรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวและ ยู เอฟ โอ ที่มาเยือนโลก เป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่ถูกคัดออกมาเพียง สิบสอง คน ในสมัยประธานาธิบดีไอเซนฮาว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปของเราด้วยนะครับ อย่าเชื่อในทุกข้อมูลที่เรานำเสนอ เพราะเราก็ไม่ใช่ผู้รู้ เราเป็นเพียงผู้ไม่รู้เช่นเดียวกัน เราเพียงแค่ต้องการค้นหาความจริงในสิ่งที่ไม่มีใครรู้ หรือรู้แต่ปิดบังเอาไว้ โปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ